อ่านี่อีกทีนะเครื่องซีลกระป๋องน้ำนะครับผม เวลาซื้อเนี่ยเขาจะมีอุปกรณ์ให้นะครับผมนี่นะฮะ อุปกรณ์ทั้งสวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำเครื่องซีลฝากระป๋องอัตโนมัตินะครับ รุ่นอัตโนมัติมันมีสองรุ่น อันนี้เป็นรุ่นอัตโนมัตินะฮะ อ่าเป็นเครื่องซีลกระป๋องน้ำนะฮะตามที่เห็นในรูปนี้นะฮะ เป็นซีลกระป๋องน้ำนะครับผมเดี๋ยวจะให้ลูกค้าดูว่ามันทำงานยังไงนะครับใช้งานง่ายนะฮะ สวิตช์เครื่องอยู่ข้างหลังนะครับ นะฮะเปิดปิดข้างหลังนี่ก่อนนะฮะเวลาใช้งานก็เสียบปลั๊กปุ๊บเปิดสวิตช์ อ่าหน้าจอติดแล้ว นะฮะ หน้าจอติดแล้วนี่คือกระป๋องที่จะใช้นะฮะ อ่าเอาฝามาปิด นี่นะฮะฝายังดูดได้นะฮะนี่ อ่าซีนะฮะนี่ผมตั้งไว้แล้วเอา อ่า เอาเลยฮะ ใส่เข้าไปเลยแค่นี้ ใส่หัวเข้าไปก่อน นี่แค่นี้เองวางไปแค่นี้นะฮะ มีสตาร์ทกดคำกดที่สตาร์ทนะครับ แล้วมันจะซีลเลยลูกค้าดูนะฮะหนึ่งสองสามกด เรียบร้อย นี่นะครับผม นี่ฮะ เวลาใช้ก็กดตรงนี้เหมือนทั่วๆไป นะฮะนี่น้ำไม่หกนะครับผมเหมาะสำหรับ คนจะทำน้ำส้มชาไข่มุก นะฮะ ได้ทุกอย่างครับที่เป็นน้ำ เรียกว่าเครื่องซีล กระป๋องน้ำนะกระป๋องที่ใส่น้ำ นะฮะนี่นะฮะแน่นขายสะดวก แล้วก็แลดูพกง่ายสะดวกนะฮะอันนี้นะอันนี้เป็นอัตโนมัตินะฮะเดี๋ยวดูรุ่นธรรมดา